สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตาเจ๊ดำแบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลย Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok ไลน์ แอดที่ แอท Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของลูกรักของเจ๊เองเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลินการ์ดบริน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 พองนั่นเองนะจ๊ะในวัย ยี่สิบเก้า ปีหลังจากหมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวจะไปเล่นที่ซาอุเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลายต่อหลายทีมรวมไปถึงทีมดังในกัลโช่เซเรียอาอย่างเอซีมิลานแล้วก็โรม่าก็ให้ความสนใจในตัวเขาแต่ล่าสุดเรียบร้อยช้อยเก็บฉากเสร็จเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วนะสัญญาจะเซ็นกันหนึ่งปีเขาบอกว่าอาจจะมีออปชั่นบวกเพิ่มอีกหนึ่งปีในกรณีที่ผลงานดีแต่ถ้าไม่มีก็จบกันแค่หนึ่งฤดูกาลที่จะมาถึง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะโดยลินการ์ดเนี่ยนะในวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยกำลังจะไปตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวกับฟอเรสต์ซึ่งล่าสุดก็ชูเสื้ออะไรกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยเขาบอกกันว่าค่าเหนื่อยที่นอตติงแฮมฟอเรสต์จ่ายให้เจสซี่ลินการ์ดนั่นคือสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์อู้หูตอนยูไนเต็ดเล่นอย่างนั้นยังได้แสนปอนด์นะล่าสุดย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์รับ สองแสน ปอนด์โอ้โหดมากเลยก็ถือว่าเป็นนักเตะหนึ่งคนที่ฟอเรสต์เซ็นมาในช่วงที่จะเปิดฤดูกาลใหม่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่เราจะมาถึงนั่นเองนะในฐานะน้องใหม่ก็เสริมมันเต็มเหนียวเลยนะอ้าวเรียบร้อยโรงเรียนเจ้าป่าไปสำหรับเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลินการ์ดลูกรักของเจนั่นเองนะจ๊ะอ้าวตามนี้นะมาอัพข่าวเรื่องสัญญาใหม่ทีมใหม่ของเจสซี่ลินการ์ดนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับติดตามมาได้ทุกช่องทางเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ